ฟังเทศน์ บรรลุพระอรหันต์กัน แต่ถ้าใจเขากำลังวอกแวกนะไม่บรรลุเลย แล้วพวกที่อยู่ใกล้ๆก็ไม่บรรลุไปด้วย คลื่นของจิตมันกระทบซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเราต้องสงวนรักษาใจของเราไว้นะอย่าเพ่นพ่านออกไปอาละวาด กิเลสอะไรก็เก็บไว้ก่อน มีเรื่องอยากพูดก็เก็บปากไว้ก่อนไม่ใช่เวลา ถ้าขืนทำลายสมาธิของคนอื่นเข้าไปในขณะฟังธรรมนะ บาปหนักหนาสาหัสเลยเขาอาจจะใกล้บรรลุธรรมในขณะฟังธรรมแล้วก็ได้ งั้นเราต้องระวัง ที่หลวงพ่อห้ามไม่ให้ถ่ายรูปตอนเทศนะให้ปิดมือถือให้อะไรเนี่ยเพื่อไม่ให้กวนคนอื่นมันจะบาป อย่างเขากำลังจะบรรลุธรรมแล้วเรา โทรศัพท์กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรขึ้นมานะใจเขาก็ฉอกแล้ว เขาเสียโอกาส เขาเสียโอกาสเนี่ยเขาต้องไปรวบรวมพลังนะอีกเป็นปีเลยกว่าจะกลับมาตรงนี้ ส่วนเราเองเรารับอกุศลแน่นอนนะถ้าเราภาวนาถึงจุดจะแตกหักทีไรจะมีอุปสรรคมาขวางเรา เพราะกรรมจะต้องมีวิบาก งั้นบางท่านนะ บรรลุธรรมนะ ในขณะแสดงธรรมบางท่านบรรลุธรรมในขณะฟังธรรมบางท่านบรรลุธรรมในขณะปฏิบัติธรรม ไม่ได้แสดงไม่ได้ฟังแต่ปฏิบัติอยู่ มีไหมบรรลุธรรมในขณะลืมตัว ไม่มีเมื่อไหร่รู้สึกตัวอยู่เมื่อนั้นคือเวลาปฏิบัติธรรมนะ เพราะฉะนั้นเราขาดสติไม่ได้เลย ต้องพยายามมีสติอยู่ทั้งวันมีสติอยู่ตลอดเวลา เพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จิตเราจะพร้อมสำหรับการบรรลุธรรม งั้นถ้าเราจิตใจเราวอกแวกนะวันๆนะเล่นเฟซเล่นไลน์สนุกสนานเฮฮา อารมณ์แกว่งขึ้นอารมณ์แกว่งลงตลอดวัน เดี๋ยวก็ส่งไลน์นะสวัสดีวันจันทร์ ส่งมาหาอะไรที่ไหนมันก็วันจันทร์ทั้งนั้นนะสวัสดีวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย เสียเวลาตัวเองทำลายเวลาตัวเองนะยังไปทำลายเวลาคนอื่นอีก นะคนอื่นเขาจะอยู่สงบสงบมันเดี๋ยวก็ไลน์มาเฟซมาอะไรต่ออะไรยุ่งนะ หาบาปใส่ตัวไม่รู้ตัว งั้นเราต้องระมัดระวังนะ เวลาเล็กเวลาน้อยเราอย่าประมาท เราเก็บให้หมดเลย นะ มีเวลาตอนไหนปฏิบัติมันตอนนั้นคำว่าปฏิบัติไม่ใช่นั่งสมาธิไม่ใช่เดินจงกรม การนั่งสมาธิการเดินจงกรมเป็นเปลือกของการปฏิบัติ หัวใจของการปฏิบัติเนื้อแท้การปฏิบัติคือความมีสติ รู้สึกตัวไปเรื่อยรู้เนื้อรู้ตัวไป